ใครกำลังมองหาแป้งฝุ่นบ้างคะด้าแนะนำค่ะของ Fiora นะคะ เป็นแป้งฝุ่นเนื้อโปร่งแสงค่ะ รับรองว่าคุมมันยืนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
Fiora Booster Serum ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยเด้งดึงแบบนิ่มฟูนะคะ ตัวนี้น่ะจะทำงานด้วยกันเป็นเข็มเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะช่วยซ่อมแซมผิวหน้าของเรานะคะ ยังไงเนี่ยฝากติดตามแล้วก็ลองซื้อไปใช้ดูนะคะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ควรใช้บ่อยมากค่ะ เป็น Fiora เซรั่มค่ะ ปกติแล้วเนี่ยคือจะเป็นคนที่แบบว่า นอนดึกพักผ่อนน้อยมากๆ เพราะว่าช่วงเนี้ยใกล้เข้ากองแล้วก็จะโบกตัวเนี้ยหนาๆเลยค่ะ ใช้ดีมากแล้วก็ผิวกระจ่างใสด้วย
ตัวนี้เลยค่ะ ใช้บ่อยมาก เพราะเขายืนหนึ่งเรื่องคุมมันจริงๆ เป็นแป้งฝุ่นค่ะ พกไปกับทุกที่เลย
นี่นะคะวันนี้มาถ่ายที่รถไฟหัวลำโพงนะคะ จะบอกว่าแดดร้อนมาก แต่ลินไม่กลัวเลยนะคะรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร นี่เลยค่ะ เพราะรินมีแป้ง Fiora Translucent Power ค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใครมีปัญหาหน้ามันไม่ต้องกลัวหน้ามันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะตอบโจทย์ทุกคนเลย หน้าไม่มันไม่หยาไม่เยิ้มแน่นอนนะคะ เพราะแป้งของเขาเนี่ยสามารถใช้ได้กับผิวแทนแล้วก็ผิวขาวเลย บอกเลยว่าปิดจบที่ Fiora Translucent Power แน่นอนค่ะ
นี่ขนาดหน้าที่ไม่ได้นอนนะคะ อดนอนน้อย แต่เอ๊ะทำไมหน้ายังผิวใสอยู่ นี่เลยจ้ะ ตัวช่วยของน้องลูกตาลเลยนะคะ Fiora Whitening Derma Booster Serum ตัวนี้บอกเลยว่า ซึมเข้าลึกถึงชั้นผิวในบำรุงให้หน้าโทรมหายไปเลยจ้า
คนนะคะใช้ตัวนี้เลยค่ะ Fiora แป้งฝุ่นเนื้อโปร่งแสงนะคะ ช่วยทำให้หน้านะคะ ไม่ drop ระหว่างระหว่างวันนะคะ บอกเลยว่าใช้ดีมากๆ เนื้อแป้งบางเบา แล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันแน่นอน ไปใช้กันนะคะ